สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเขียวคอนเดิม มาตามหาอาวุธครับ อาวุธหนัก <laughs> คือว่ามาตามหาเพนียด มาตามเอาเพนียดบ้านอาจารย์ทูนครับ ก็อยู่ซอย 6 ซอยบงกชนะครับ บงกชซอย 6 มายากยากพี่น้อง ลองดู ทางเข้ามาบ้านเพิ่น พุ่น ยังคักเลย ไปจังได๋เนาะบัดนี้ โอ้ นี่ครับ กลางท่งกลางทาซอย 6 ใส่เนาะบัดนี้ อาจารย์ทูนเราเพนียดเรางาม อาจารย์ทูนเพนียดงาม เพนียดหมานครับ นั่งไปตามหาอยู่ ผมบอกว่าถืกซอยบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เฮ้ย มาที่ไป สมาชิกมาต้อนรับเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม <laughs> ลัดตรงลัดทางเลยครับพี่น้อง คุณครับ หลังคาแดงๆ เหมือนบ้านเรา บ้านอาจารย์ทูนนะครับ หลังคาแดงๆ หลังใหญ่ๆ ราคาประมาณเกือบ 1,000 ล้านไปเลย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว หลังตลาดไทครับพี่น้อง บ้านอาจารย์ทูน เพนียดงามเฮา มาแต่เช้าครับวันนี้ 14 ตุลา เอาของที่เขาบ้าน มาแล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้บ้านอาจารย์ทูนแล้ว หลังนี้พ่อเนาะ หลังใหญ่ๆ เขาว่าหลังคาแดงๆ ใหญ่ๆ เขาไปเบิ่งเนี่ยหลังไหนเนาะนี่ หลังนี้บ่ว่าอาจารย์ทูนเนาะ โอ้ เลี้ยวขวาไปเลยพี่น้อง ซิริบอกให้เลี้ยวขวาบ้านอาจารย์ทูน เอาขวาก็ขวาไป ตื่นแต่เช้า เดี๋ยวคอนเดิมมาครับ อยู่กินข้าวเพนียดหมานท่าน โอ้ย เงินดอกไอ้นั่งเลย คุณพ่อเด้อ พ่อเนาะ เพนียดเพิ่นหมาน โอ้ย บ้านอาจารย์ทูนคือครับ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เอื่นหากันนะ เว้าไทยไปเลยครับอาจารย์ทูนมาหาใครครับเพิ่นว่าจะมาหลอยนกซะหน่อยไหมนี่ไหม
จะมาลอยนกเหรอ
นี่ครับนี่ครับอาจารย์ทูนคนนี้งามนี่ โอ้ยมาหาใครครับอาจารย์ ฮะ เพชรนะจะมาต้องมาซะก่อน พูดแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนี่แหละครับก็ดีเห็นเพนียดหมาดีพี่น้อง เบิ้ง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 หน้าตาได้นี่
ไหนที่จน
โอ้ยหน้าคือโจรนี่เห็ดเพนียดงามคักงามเนี่ยวะ
ไหนที่จน
ป่าอยู่ในป่าในเหลือผมก็นำมาได้เลยเอาไปไปไป ไปรับกอง
นกปลาบ่เห่าครับ
เอาพี่น้อง นั่งสนทนากับอาจารย์ทุนข้าวหนึ่งก่อนเบื้องเพนียดแล้วเด้อที่ผมมาเอานี่งามบ่ บ่ธรรมดาเด้เพิ่นนี่ พูดแล้ว
ไหนที่จน
แต่เป็นผู้อื่นปรับราคาได้เด้พี่น้องผมบอกตามตรงเลยเพราะเพนียดนี่เป็นผมผมบ่ขายได้ราคานี่
ถ้าบอก
12,000เนี่ยบ่ขายแท้ๆละ <laughs> 12,000ครับพี่น้องเพนียดอ่ะอาจารย์ทุนเราบ่เปลี่ยนราคาเด้ เห็นแล้วว่าตัวเลขศูนย์มันหลายตัวออกแค่ตัวซะเพียงว่าสนอก12,000เอาเลขศูนย์ออกตัวหนึ่งครับงาม อ่อนช่อยมากครับ สปริงดี สปริงดีมากฟังเสียงนะพี่น้อง คุณแล้ว บ่ธรรมดาเลยสองชั้นนะ เบา อันนี้อยู่ที่ประมาณ7 ขีดครับเนี่ย7 ขีด
หนักเอกไม่ใช่หรอก
บ่หนัก
เนาะ
แน่นอนเลย งามครับเนียนมาก เนียนละมุนเลยนี่ พื้นไอเดียไหมนะครับอาจารย์ทุนประเทศนี่ ลวดยิ่งเง่าเลยกันแหลวกันนกกดจกครับพี่น้อง โดนบันไดเห็ดใบหนึ่ง
หลายมือ
อาจารย์ ฮะ
หลายมืออยู่
บ่หลายมือดอกกันเฮ็ดอีหลีเพราะว่า
3 มือ2 มือก็แล้วหรอก
แขกมาเมื่อใดก็เห็นแต่อยูทงหมดครับ ไปครับไป <laughs> ผู้บ่าว โบ้บลเบือครับผู้ชายสามบัวผมตั้งชื่อให้ฮะนกคนรักนกเขาใหญ่สายคลองมันว่ะ บัวบลเบือ คนยังมีสามบัว <laughs> ซื้อเพิ่น อันนี้เด้ไม่ยังอันนี้ตะกบบ่
ไม่แจ้ง
ไม่แจง
ครับ
เงามันห่างมันบ่
งามันเหรอครับ
ไอ้เนี่ย
มันแบบเป็นช่วงนี้ไหม ผมเอาอยู่นี่ตัวสนามกอล์ฟของหา
บ่เคยเห็นต้นมันเป็นต้นแจงนี่แหละจะเป็นต้นช่วงไหน
เจ้าผ่านสนามกอล์ฟของหาบ่
ผ่านอยู่
หน้าอยู่หน้าสนามกอล์ฟฟัง ออกสิ
ขาออก
ออกทางไอ้อย่างนครนายกสิ
เขาแลนมาแลนมันอยู่ใส่มือน่ะทาง
ครับแม่น
ฟังนั่นเลยมาต่อฟังไอ้สนาม
แม่น มีอยู่สองต้นนี่
เชี่ย
ใบมันสี เขียวแบบ เกือบดำ
ที่ดี
เข้มเข้ม
อันนี้กระหังครับนี่ เป็นว่าบ่มีเจ้าของมาท่าน มีคือเขาล่ะเฮ็ดขึ้นรับรองว่ามีคือเขาครับเจ้าของอาจารย์ตุ้นแล้วเฮ็ดดีเฮ็ดงามครับงามอีหลีผมยอมรับเลยว่างามกว่าทุกๆเจ้าที่เห็นมา ถ้าเป็นเจ้าอื่นเนี่ยแพงครับ นี่มันจะอื่นแพง อันนี้ใบนี้พิเศษนะครับเด้อ ชานหักมันธรรมดาอยู่จั่งซี้เห็นบ่ แต่ตุนแล้วว่ามันเวลาไปต่อนำหมู่มันยาก เราปรับขึ้นมาเวลาไปต่อสิพับขึ้นแบบนี้เลยครับเนี่ย ทั้งสองข้างก็จะตั้งรถไปได้บ่ล้มครับเนี่ย แบบนี้ ง่ายดี ไอเดียใหม่ครับ
ไอเดียใหม่
งามงามงาม นี่เด้อพี่น้องผู้ใดติดตามผมเขียวคอนเดิมอยู่ อยากได้เพนียดก็มาสั่งอาจารย์ทุนเด้อ ผมบอกให้แล้วว่าบ่ผิดหวังครับ แล้วก็เอาจั่งซี้ ความคิดผมเนาะ ถ้าผู้ใดมีไม้งามๆอะนะ เอามาให้เราเฮ็ดให้โลดนะครับ เอาสีดำแฮ่งดีเด้อ อันนี้มันสีน้ำตาลครับเนี่ย น้ำตาลก็งามอยู่ดอก แต่ว่าคันอยากได้ไม้ดีนะ เพิ่นว่าเพิ่นไม้เพิ่นหมดนะครับนะ ไม้หมดแล้ว แต่ผู้ใดอยากมาก็เอาไม้มาให้เพิ่นโลด ราคาเดิมแล้วครับ ไม้เจ้าของ มันจั่งสิถืกใจผู้เจ้าของเพนียด
เมือบ้านก็บ่ได้
เมือบ้านก็บ่มีไม้
มี เมือบ้าน
โอ้ เมือบ้านก็บ่ได้ หมายถึงว่ากลับบ่ได้
กลับบ่ได้
กลับบ่ได้
กลับบ้านบ่ได้นี่แหละ
ครูบาชัยภูมิครับ หลานเจ้าพ่อพญาแลครับพี่น้องเอ้ย หน้าตาจังซี่ล่ะ ตรงนี้เราเฮ็ดดีครับอีหลีเด้อ คุณพ่อเสียละเพิ่นอยากได้อยู่ งาม
แล้วไปต่อเกี่ยวอยู่
บ่
คนบ่ค่อยต่อ
คนมีตังค์แต่อยากใช้เงินก็คือเสียละนี่แหละ นกนี่ตัวละแสนก็ซื้อ 200,000 ก็ซื้อครับ
เสียละ เสี่ยก๊อต เอา
เสี่ยก๊อต เสี่ยก๊อตกับเสียละ คนละอย่าง
อันนั้น
เสี่ยก๊อตบ่ค่อยเว้า โอ้ย เสียละบ่ค่อยเว้าครับ เว้าหน่อย เว้าคำสองคำแล้วแล้วเลย ทำดีครับ
นี่ฮะ
มันมีหักแล้ว มีดูเนาะ อยากโง่
เฒ่าอันนั้นเป็นลม ยื่นห้องหาเลยนะ ก็เป็นตกร่องล้ม ไห้ <laughs> แล้วดามเหรอ
เออ
พารถล้มมันเลยหัก ปัด จริงๆ มันคือหัก รถล้มพี่
เออ
ผมว่าผมเฮ็ดไปก็บ่หักจากกัน
เออ พันอย่างดีเลย
พันก็ต้องให้เป็นเบิ่ง
อันนี้แม่
เชือกดำเนี่ย
เชือกสีดำ
เชือกสีดำ เชือกมันนี่เลย
เชือกสีดำ
มันเป็นเบอร์ 6 เบอร์อะไรนี่ของพัน
นี่ลวด ลวด ลวด
อันนี้บ่เข้าสนิมเด้ ลวด เป็นลวด มันสายไฟไหม
นี่ได้ลังหก แม่นบ่
มันเก่าเลย
เก้าบ่ ได้เบอร์ 9
ครับ มันค่อยทน
ต้องปลาเพียแล้วก็อยู่สารคาม
ทน มันเบอร์นี่ เบอร์ 6 มันขาดไว้ตัว หะนี่แน่นี่ หะอย่างแน่ คุยไว้
เอ้ย ข้างนี้ ไอ้ชั้นหักเที่ยวไปหาขาดเลยดิ เอ้ย ซ่อมเลยดิ สารใช้ไว้ใช้ เออ
เอาแม่นเบอร์นี่ ผมเอาเบอร์นี้บ่ใส่ให้เจ้า
เบอร์นี้ล่ะ ก็ที่มื้อนั้นเห็น เอ้า เพนียดป้าคือขาดกันเลย
มันหนู
ผมมาคิดพ้อย้อนหลังว่าเพนียดมันตกครับพี่น้อง เพนียด
โอ้
มื้อนั้นตื่นแต่เช้าเอาเพนียด
หาหยัง
โอ้ ห้อยหยังเนาะ หลุดมอเตอร์ไซค์กลิ้งไปพุ้น
โอ้
ทั้งนกทั้งเพนียดครับ
ตาย
เอาไปต่อเสยเหรอ บาดนี้มาเบิ่งเพนียดหยัง ขาดมันหะปูนซีเมนต์ละคือขาดบักหลายตา
ของ
เนาะ
ต้องของ
บ่ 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 อยู่พื้นนี่
โอ้ หาปูน
ปูนซีเมนต์ จวดนี่นะ จวดมันนี่
บ่เหลือ
บ่เหลือแล้ว
แค่หาเอง
กำลังสานใส่ใหม่อยู่
แต่ใส่เหล็กอยู่
เออ มันสิเหลือบ่เนาะ จวดเลยแหละ โอ้ งามๆ พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ ผมสนับสนุนเด้อครับนี่ มาเอาด้วยนี่ เจ้านี่สั่งเลยนี่ งามอีหลี อ่อนช้อย งามงามงามพุ่น เอ้า เอา คลิปนี้พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้เด้อ เว้าโดนละ 10 นาทีละ